คลิปนี้ผมอยากจะมาเตือนภัยทุกคนครับว่า izna เนี่ยเป็นวงที่ห้ามฟังที่สนามบิน ออกตัวก่อนเลยครับว่าช่วงที่ผ่านมาเนี่ยผมติดฟัง izna มากๆครับ ส่วนตัวชอบสไตล์ของวงนี้สุดๆ ซึ่งเพลงที่อยากจะมาเตือนภัยว่าห้ามฟังที่สนามบินเนี่ยคือเพลง Time Bomb ครับ คือเพลงนี้เนี่ยจะมีท่อนที่สแปมร้องว่า Time Bomb Time Bomb Time Bomb ใช่ไหมครับ ซึ่งคำว่า bomb ในพื้นที่สนามบินเนี่ยเป็นคำที่อันตรายมากๆครับ มันถือเป็นมาตรการความปลอดภัยครับ ไปพูดมั่วซั่วไม่ได้นะครับคำว่า bomb คำว่าระเบิดเนี่ยยิ่งเป็นในต่างประเทศอีกยิ่งหนักครับ ซึ่งถ้าเกิดใครเป็นสายฟังเพลงแล้วต้องร้องตามแบบผมเนี่ยแนะนำให้เอาเพลง Time Bomb ออกจาก playlist ไปเลยครับ เพราะว่าเพลงนี้เนี่ยมันติดหูแบบติดหูมากจริง ฟังแล้วยังไงก็ต้องร้องตามแน่นอน บอกเลยว่าปลอดภัยไว้ก่อนครับ
것만 같아. 너와 나의 time bomb. 위험해도 we okay, 'cause I know what's waiting at the end. 곧 터질 것만 같아. 너와 나의 time bomb.